20 ประวัติดาราต่างประเทศก่อนเข้าวงการ ChanningTatum เคยเป็นนักเต้นระบำเปลื้องผ้าชาย หรือสตริปเปอร์ในฟลอริดา โดยใช้ชื่อในวงการว่า แชน คราวฟอร์ด ซึ่งต่อมาเป็นแรงบันดาลใจในภาพยนตร์แมจิกไมค์ Gal Gadot เป็นทหารในกองกำลังป้องกันอิสราเอล หรือ IDF เป็นเวลา 2 ปี ทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนฟิตเนส ซึ่งเธอระบุว่าเป็นการฝึกที่ดีสำหรับการเข้าสู่ฮอลลีวูด Dwayne The Rock Johnson เคยเป็นนักฟุตบอลอเมริกันฟุตบอล ในระดับมหาวิทยาลัย ก่อนจะเซ็นสัญญากับทีมในแคนาเดียนฟุตบอลลีก แต่ถูกตัดตัวจึงหันมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ แฮร์ริสัน ฟอร์ด เคยเป็นช่างไม้ที่เรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว ระหว่างพยายามเป็นนักแสดง และเคยรับงานสร้างตู้เก็บของให้กับจอร์จ ลูคัส ก่อนได้รับบทแฮนโซโล รีเบล วิลสัน จบด้านกฎหมายและศิลปะ และเคยเป็นทูตเยาวชนจากออสเตรเลียไปยังแอฟริกาใต้ Brad Pitt เคยรับจ้างใส่ชุดมัสคอตไก่ยักษ์โบกมือเรียกลูกค้า เข้าร้านเอลโปโยโลโก และเคยเป็นคนขับรถลิมูซีนให้กับนักเต้นระบำเปลื้องผ้า แดนนี่ ดีวิโต เคยเป็นช่างเสริมสวยที่ร้านของพี่สาว และต่อมาได้ทำงานเป็นช่างแต่งหน้าศพ ในสถานเก็บศพ นิโคล คิดแมน เรียนจบหลักสูตรและทำงานเป็นหมอนวด เพื่อช่วยหารายได้ดูแลครอบครัว หลังมารดาถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง EllenDeGeneres มีอาชีพหลากหลาย เช่น พนักงานไขเครื่องดูดฝุ่น คนเสิร์ฟ และคนแกะหอยนางรม ก่อนที่จะประสบความสำเร็จด้านการแสดงตลก เจอร์มี่ เรนเนอร์ เคยเป็นช่างแต่งหน้า และร่วมกับเพื่อนซื้อขายหรือซ่อมแซมบ้านเก่า House Flipping เพื่อหาเงินในช่วงที่ยังไม่มีงานแสดง เจฟ โกบลัม ย้ายไปนิวยอร์กเพื่อเรียนการแสดง และเริ่มต้นอาชีพจากการแสดงในละครเวที และการแสดงตลก วูปปี้ โกลเบิร์ก เคยเป็นช่างเสริมสวยที่สถานเก็บศพ และเคยเป็นคนก่ออิฐ ก่อนที่จะสร้างชื่อเสียงจากการแสดงตลกเดี่ยวไมโครโฟน Jason Statham เคยเป็นนักกีฬากระโดดน้ำทีมชาติอังกฤษ และเข้าร่วมการแข่งขัน Commonwealth Games ปี 1990 รวมถึงเคยเป็นนายแบบด้วย จูเลีย โรเบิร์ตส์ เคยทำงานเป็นพนักงานตักไอศครีม ที่ร้านบัสกิน โรบินส์ ChristopherWalken ในช่วงวัยรุ่น เคยทำงานเป็นผู้ฝึกสิงโตในคณะละครสัตว์ โดยสิงโตที่เขาดูแล ชื่อชีบา ซึ่งเขาบอกว่ามันเชื่องเหมือนสุนัข JimCarrey เคยออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ 15 ปี เพื่อทำงานเป็นภารโรง เพื่อช่วยครอบครัวที่ประสบปัญหาทางการเงิน และเคยเป็นยาม RachelMcAdams เคยทำงานที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลด์เป็นเวลา 3 ฤดูร้อน ฮิวจ์ แจ็คแมน เคยเป็นครูพละศึกษาในโรงเรียนมัธยมศึกษาที่อังกฤษ และรับงานเสริมเป็นตัวตลก โคโค่เดอะคลาวในงานเลี้ยงวันเกิดเด็ก บียอนเซ่ ในวัยเด็ก เคยช่วยงานที่ร้านเสริมสวยของแม่ โดยทำหน้าที่กวาดฟืน และคอยดูการทำงานของแม่ มัดดอนน่า ถูกไล่ออกจากการเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ดันคินโดนัท เพราะเล่นเครื่องฉีดแยม และเคยเป็นนางแบบเปลือย